ตอนที่ 6 สุนัขล่าเนื้อแห่งตระกูล Baskerville เราหมดสติไปเหรอ เมื่อกี้เรารับการโจมตีของเซอร์เบรัสโจมตีเข้าเต็มๆ ความเจ็บปวดที่มาจากแขนซ้ายนี่มันอะไรกัน หรือว่าแขนขาดไปแล้ว ถึงเซอร์เบรัสจะบาดเจ็บก็เถอะ แต่ที่มันสร้างบาดแผลให้เราได้แค่นี้ คงเป็นผลจากพรของแม่น้ำสติ๊กสินะ ต้องขอบคุณแม่น้ำนั้นจริงๆ แต่ยังไงเราก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ดี ถ้าโดนอีกทีคงจะไม่รอดก็ได้ ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแล้วสิ ทว่าไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานใดก็ตาม นักล่าผู้ช่ำชองย่อมหาทางออกได้เสมอ รูปแบบการต่อสู้ที่ 36 สับตีนแตก ถ้ามันไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ ป่านนี้คงโดนมันฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้ว บาบาเรียที่อยู่อีกฟากของภูเขาแล้วกัน ถ้าพ้นจากรั้วนั้นไปเราจะพ้นจากเขตหวงห้าม ถ้าไปถึงจุดนั้นได้เราก็จะจัดการมันได้ แต่ถ้าถูกมันจับได้ก่อนเราตายแน่ อยู่ตรงไหนเนี่ย จำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่นา เจอแล้ว อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น ตอนนี้แหละ อึ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ต้นกำเนิดแห่งดาบนะเจ้าเซอร์เบรัส ใครจะไปคิดว่ากับดักที่เตรียมไว้เพื่อให้กับพวกหมาล่าเนื้อโลกัน จะได้เอามาใช้กับเซอร์เบรัสแทน เซอร์เบรัสเป็นมอนสเตอร์ประเภทสุนัขเหมือนกับพวกหมาล่าเนื้อโลกัน ถั่วสีเลือดที่ทาไว้ปลายหอก น่าจะได้ผลเหมือนกัน ในเมื่อแกเป็นมอนเผ่าปีศาจระดับสูงคงไม่ตายง่ายๆสินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 7 ก้าวพอดีเป๊ะ ข่าวที่ลือว่าเป็นจริงด้วย หอกที่เราปาไปมันต่างจากอันอื่น เพราะมันชโลมไปด้วยพิษของอสรพิษเลือด ถ้าโดนเข้าไปเดินไม่ได้7 ก้าวหรอก โชคดีที่ตอนเด็กเราเก็บมันไว้ สัมผัสนี่มันพลังงานคาม่าจากเซอร์เบรัส ดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วสินะ แล้วจะแบกมันกลับยังไงเนี่ย ยังไงซะสาเหตุการตายของเซอร์เบรัสก็ชัดเจนอยู่แล้ว บางทีอัศวินอารักษ์ที่มาดูเราตอนนั้นคงเป็นพยานได้มั้ง แต่ก่อนอื่นมีอีกอย่างที่ต้องทำ เซอร์เบรัสเป็นมอนสเตอร์ประเภทองครักษ์ที่เฝ้าประตูทางเข้า มันคงกำลังปกป้องทางเข้าดันเจี้ยนที่อยู่แถวนี้แน่ๆ ดันเจี้ยน สถานที่ลึกลับที่มีสมบัติอยู่ด้านใน แต่บางครั้งมอนสเตอร์ระดับสูงก็ใช้มันเป็นรังเช่นกัน แต่ตอนนี้หมาทางเข้าก็ตายไปแล้วมันน่าจะปลอดภัยมั้ง มนต์ของเซอร์เบรัสทาให้ทั่วตัวก็น่าจะไล่พวกมอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆตัวได้ ดินที่แห้งกัง ใบไม้ที่เหี่ยวเฉากับรากไม้ชื้นๆ สิ่งสำคัญรอยเท้าที่มันทิ้งไว้ เป็นร่องรอยที่นำไปสู่รังของมัน เจอแล้ว ดันเจี้ยนที่เซอร์เบรัสคอยปกป้อง เหมือนจำได้ว่าในชีวิตก่อนเราเคยมาที่นี่แล้ว ถูกค้นพบหลังจากนี้อีก10 ปี แต่ข้างในมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ทว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม ได้กลิ่นมานาที่ปะปนอยู่กับกลิ่นเน่าๆ ของพื้นที่อยู่รอบๆ แสดงว่ายังไม่มีใครเคยมา มองไม่เห็นแสงเลยแฮะ ดูเหมือนว่ามันจะลึกกว่าที่คิดอีกนะ อยากรู้จังว่าข้างในจะมีสมบัติแบบไหนรออยู่ ตอนที่7สุนัขล่าเนื้อแห่งตระกูล Baskerville รอยแยกของผนังถ้ำมีร่องรอยผึกทับทิมตลอดทางเลย แสดงว่าถ้ำนี้เชื่อมต่อไปยังหุบเขาเขียวแดง แสงเหรอ หรือว่าจะเป็นทางเข้าดันเจี้ยน ในดันเจี้ยนสว่างชะมัด ดูเหมือนว่าอัญมณีที่ซึมซับมานาเข้าไปจนเปล่งแสงสินะ มีคนมาก่อนเราด้วยเหรอ บาดแผลพวกนี้มาจากการโดนแทง แถมเลือดก็แห้งจนเปลี่ยนสีไปแล้วด้วย น่าจะตายนานแล้วนะ ไม่ว่าข้าจะเป็นใครมันก็ไม่สำคัญอีกต่อ ข้าไม่อยากให้กระดาษขาวแผ่นนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยชื่อจริงของข้า ลายมือแบบนี้คล้ายๆกับคนในตระกูล Baskerville เลย หรือว่าเขาจะเป็นคนในตระกูล Baskerville จารึกของตระกูล Baskerville บอกไว้ว่าที่แห่งนี้คือดันเจี้ยนในตำนาน และข้าอาเบลกับน้องชายของข้ามาเจอที่นี้โดยบังเอิญ พวกเราเข้าไปในดันเจี้ยนและพบเส้นทางมากมายโดยนับไม่ถ้วน เราผ่านมอนสเตอร์มาหลายตัวจนมาถึงห้องโถงใหญ่ แก้ปริศนาสุดท้ายของดันเจี้ยน มันเป็นปริศนาที่ทำให้เราต้องติดอยู่ที่นี่เป็นเวลายาวนานถึง3 ปี 3 ปีเลยเหรอ อยากได้สมบัติขนาดนี้เลยหรือไง ปริศนาสุดท้ายที่ว่าน่าจะอยู่ที่นี่สินะ คงหมายถึงเจ้านี่มั้ง ในยามเข้ามีเพียงหนึ่ง พอเข้ามาถึงจักถูกแบ่งเป็นสอง ทว่าออกไปได้แค่หนึ่ง ข้ากับน้องชายคิดใคร่ครวญถึงข้อความที่สื่อถึงลางร้ายนี้อยู่ตลอด จนท้ายที่สุดพวกเราก็เห็นตรงกัน ข้ากับน้องชายเป็นฝาแฝดกันที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวกันในท้องของผู้เป็นแม่ ทว่าพอถือกำเนิดเราก็ถูกแยกออกเป็นสอง จากปริศนาเพื่อที่จะเอาสมบัติออกไปจากถ้ำ พวกเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง นั่นหมายความว่า มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเอาสมบัติออกไปได้ การต่อสู้อันป่าเถื่อน จบลงด้วยการที่ข้าต้องสังหารน้องชายของตัวเอง เวลานี้มีเพียงผู้เดียวที่อยู่ในดันเจี้ยน ทว่ากลับไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ตอนนี้พวกเรากลายเป็นหนึ่งแล้ว แต่ทำไมไม่ได้อะไรเลย ข้าสังหารน้องชายของตัวเอง ข้าลงมือฆ่าเขาด้วยตัวของข้าเอง หลังจากที่ข้าเสียใจอยู่นาน ข้าจึงตัดสินใจออกจากที่แห่งนี้ ผู้ใดก็ตามหากมาถึงสถานที่แห่งนี้ จงรีบออกไปโดยทันที ในถ้ำปีศาจแห่งนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากบททดสอบความโลภมากของมนุษย์เท่านั้น สรุปแล้วต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ อุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงที่นี่ได้ แต่กลับไม่ได้อะไรกลับไปเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่มีแฝดด้วยสิ เราไม่ใช่ฝาแฝดแต่กลับได้ปริศนาแบบเดียวกัน แสดงว่าคาอินกับอาเบลน่าจะตีความหมายของปริศนาผิด ตอนเข้ามีเพียงหนึ่ง พอเข้ามาถูกแบ่งเป็นสอง แต่ออกไปกลับมีเพียงหนึ่ง มีความหมายอะไรได้บ้างล่ะ ดันเจี้ยนที่พิชิตไม่ได้มันไม่มีอยู่จริงหรอก เดี๋ยวนะ หืม แบบนี้นี่เอง คาอินกับอาเบลโชคร้ายจริงๆ เพราะพวกนั้นเข้ามากันสองคน ให้เข้าใจปริศนาผิด พวกเขาคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสิ่งที่อยู่ในหัวของพวกเขาเอง ถ้ำที่มืดสนิทกับแสงจากห้องอัญมณีมันเชื่อมต่อกัน คำตอบของปริศนามันก็อยู่ในดันเจี้ยนแห่งนี้แล้ว ตอนเข้ามามีเพียงหนึ่งเดียว แต่พอเข้ามาในห้องผลึกเราจะถูกแยกออกเป็นสองเพราะจากแสงอัญมณี ถ้าทำให้มันมืดได้อีกครั้ง ปริศนาของดันเจี้ยนก็เป็นอันที่คลี่คลาย เพราะคำตอบของปริศนาก็คือเงาไงล่ะ นี่สินะที่ฝาแฝดคู่นั้นฆ่ากันเองเพื่อที่จะครอบครอง ไอเทมตำนานแห่งถ้ำปีศาจ มีเพียงสายเลือดแห่ง Baskerville เท่านั้นที่จะสามารถครอบครองเบลเซยับได้ เบลเซยับ มันใช่สมบัติที่จะเอามาซ่อนในที่แบบนี้หรอ ชาติที่แล้วเราเคยเห็นภาพประกอบจากหนังสือวัยเด็ก ปีศาจแมงวัน ปีศาจแห่งความตะกละ เบลเซยับ ในตำนานกล่าวไว้ว่ามันคือหนึ่งจอมปีศาจที่บุกรุกมายังทวีปแห่งนี้ ปีศาจแห่งกลุ่มดาวทั้งเจ็ดที่ถูกขนานนามว่าเจ็ดปีศาจภัยพิบัติ เพื่อที่จะหยุดยั้งภัยพิบัติทั้งเจ็ด ผู้นำของมหาตระกูลทั้งเจ็ดตระกูลต้องเผชิญหน้ากับปีศาจกลุ่มดาวคนละตัว ในตอนนั้นปีศาจที่ตระกูล Baskerville ต้องเผชิญได้แก่ ราชาแห่งแมลงวันเบลเซบับ เศษซากของเบลเซบับถูกผนึกไว้ในเขตแดนของตระกูล Baskerville กลิ่นอายปีศาจที่ออกมาจากตัวเบลเซบับคอยดึงดูดมอนสเตอร์ตัวอื่นเข้ามา ตำนานที่เล่าขานกันมายาวนาน ทว่าปัจจุบันนี้ไม่มีใครเชื่อตำนานนี้อีกแล้ว ตำนานกลับเป็นเรื่องจริง อนาคตดาบเล่มนี้จะตกไปอยู่ในมือพวกปีศาจอีกครั้ง และในสงครามนำมาซึ่งความตายนับไม่ถ้วนของมนุษยชาติ แต่เรื่องพวกนั้นมันไม่มีวันจะเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะตอนนี้แล้วมันเป็นของฉันแล้ว ดาบที่สร้างขึ้นจากเศษซากของปีศาจแห่งกลุ่มดาวงั้นเหรอ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้ถือครองเบลเซบับ อยากรู้จริงๆว่าในชีวิตนี้ฉันจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในนี้คงไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วมั้ง กลับเลยดีไหม เวียนหัว เอ๋ อะไรกัน หน้ามืดเหรอ ไม่สิ ความรู้สึกแบบนี้มันกระหาย
Bis.
เหมือนมันกำลังจะบอกให้หาอะไรให้มันกินงั้นเหรอ ความกระหายระดับนี้มันแทบจะทำให้ท้องฉีกขาดจากกันได้ แล้วที่ประสาทรับกลิ่นได้ดีขึ้นเพราะความหิวเหรอ เราได้กลิ่นของกินบางอย่างที่ดูน่าอร่อย ตรงนั้นมีอะไรให้กินงั้นเหรอ
Bis.
นี่มันศพหมาล่าเนื้อโลกันที่เราฆ่าไปตอนแรก
Bis.
เลือดกำลังไหลเข้ามาผ่านเบลเซรัส ท้องเราเหมือนเริ่มกลับมาเติมเต็มอีกครั้ง มันคงหิวกระหายมาเป็นเวลานานแล้วสินะ อย่าบอกนะว่าที่หุบเขาแห่งนี้แห้งเหี่ยวลงทั้งหมดเป็นเพราะความกระหายของเบลเซบับ บ้าน่า และแบบนี้เราจะให้มันกินเท่าไหร่ถึงจะพอดับกระหายได้ล่ะ
บีส บีส เบลเซบับ แมลงวันแห่งความตะกละ ช่องหนึ่ง กระชากโลหิต หมาล่าเนื้อโลกัน บีบวก
นี่สินะความสามารถพิเศษของเบลเซยับ เบลเซบับ ปีศาจแมลงวันแห่งความตะกละ ว่ากันว่ามันสามารถดึงความสามารถของศัตรูมาเป็นของมันได้ ด้วยความกระหายอันไร้ขีดจำกัด ผู้คนนับไม่ถ้วนที่ถูกดึงความสามารถออกไปจนเหมือนคนไร้ชีวิต กระชากโลหิตของหมาล่าเนื้อโล สกิลที่สามารถกระชากเลือดออกมาจากคู่ต่อสู้ได้แม้จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็ตาม เดี๋ยวนะ ถ้าสามารถขโมยความสามารถได้ เดี๋ยวสิ แกจะกินหมดไม่ได้นะ ไม่งั้นฉันคงอธิบายกับพวกนั้นไม่ถูกแน่ว่าทำไมศพมันถึงเป็นแบบนี้ พอได้แล้ว
บีส ช่องหนึ่งเพลิงนรกเซอร์เบรัส เอบวก ช่องสองกระชากโลหิตหมาล่าเนื้อโลกัน บีบวก ช่องสามเร่งการฟื้นฟูโนโวจิคัส เอ
เร่งการฟื้นฟู นี่มันดูดกลืนแม้กระทั่งศพของหนูโนโวจิคัสที่โดนเซอร์เบรัสทับตายด้วยเหรอเนี่ย แต่ได้สกิลเพลิงนรกของเซอร์เบรัสมาก็ถือว่าคุ้มมากแล้ว มันคือความเจ็บปวดจากความร้อนที่ยิ่งกว่าโดนเผาทั้งเป็น ดีกว่าสกิลกระชากโลหิตหลายเท่าตัวเลย เท่านี้เราก็เตรียมมอนสเตอร์สำหรับผ่านบททดสอบไว้เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่รอให้การทดสอบจบลง ตอนที่8 สุนัขล่าเนื้อแห่งตระกูล Baskerville การทดสอบภาคปฏิบัติของเหล่าหมาล่าเนื้อตัวน้อย ได้กลับสู่ Baskerville อีกครั้ง การประเมินผลทดสอบเริ่มต้นโดยทันที ซากศพของมอนสเตอร์ที่พวกเขานำกลับมา ถูกคราฟให้เป็นดาบโล่และอุปกรณ์ต่างๆ เป็นรางวัลในการทดสอบ และหนึ่งศพของมอนสเตอร์ที่นายน้อยล่ามาได้ ทำให้เหล่าข้ารับใช้ของ Baskerville ต้องตะลึง ว่าไงนะ ใครล่าได้ นายน้อยบีเคิลแวน Baskerville อายุ8 ปีขอรับ เขาบังเอิญข้ามเขตหวงห้ามไปในระหว่างการทดสอบครับ แล้วก็ล่าเซอร์เบรัสความอันตรายระดับ B บวกได้ขอรับ เซอร์เบรัสเป็นมอนสเตอร์ระดับสูงที่แม้แต่อัศวินอารักษ์ก็ยังต้องหลีกเลี่ยงเลย ทว่าเซอร์เบรัสเหล่านี้ได้รับบาดเจ็บจากซาบาเบเรียนมาก่อนแล้วขอรับ นายน้อยฆ่ามันมาได้ด้วยหอกดาบอาบยาพิษ พิษรุนแรงขนาดไหนกันที่สามารถใช้ฆ่าเบอร์เบรัสได้ แล้วเอามันมาได้ยังไง เรื่องนั้นเรายังไม่ได้รับรายงานจากพวกหมานำทางขอรับ ผมพยายามสอบถามนายน้อยแล้วทว่าไม่ได้ตอบอะไรเลยคงเป็นเพราะเหนื่อยขอรับ เจ้าหนูน้อยเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้ตั้งแต่เด็กเลยรึ แต่ขุมความรู้ก็คือพลังอย่างหนึ่ง พลังคือทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้จริง กระผมค่อนข้างประหลาดใจมาก ไม่คิดว่าพรสวรรค์ระดับนี้จะมาจากนายน้อยตระกูลแวนหาใช่เลยหรือรา แสดงว่านายไม่รู้จักฉันดีพอ ขออภัยขอรับ ฉันไม่เหมือนผู้นำตระกูลคนก่อนๆหรอกนะ การเลี้ยงหมาล่าเนื้อไม่จำเป็นต้องสนใจ ว่าเป็นสายเลือดแบบไหน ไม่ว่าจะมาจากตระกูลรองตระกูลหลักหรือแม้แต่ลูกนอกสมรส ขอแค่มีพรสวรรค์กับความแน่วแน่ ที่ฉันจะสื่อก็คือพวกสายเลือดหลักอาจมีพวกอ่อนแอปะปนอยู่ พอเข้าใจที่พูดหรือยัง นี่ท่านเป็นห่วงลูกชายรองของท่านที่กำลังฝึกส่วนตัวบ้างไหมนะ ขออภัยขอรับ ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันอยากได้อะไรที่ทำให้อารมณ์ดีขึ้นกว่านี้ เช่นนั้นกระผมจะไปตามนายน้อยบีเคอร์มาให้ขอรับ
ได้ยินว่าเธอฆ่าเซอร์เบรัสได้ระหว่างสอบภาคปฏิบัติ เธอฆ่ามันได้ไง
ผมใช้ช็อกโกแลตฆ่ามันครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นเสมือนยาพิษสำหรับมอนสเตอร์ประเภทสุนัข งี้นี่เองตอนนั้นเธอถึงได้ขอช็อกโกแลตสินะ ใช่ครับ พวกเขาเริ่มเข้าประเด็นโดยที่ยังไม่กล่าวทักทายกันเลยเหรอเนี่ย นี่ใช่บทสนทนาระหว่างพ่อลูกจริงรึ
ได้ยินว่าเธอไม่ยอมบอกวิธีใช้กับพวกหมานำทาง ทำไมล่ะ
เพราะพวกนั้นไม่ใช่เจ้านายของผม
แล้วใครเป็นเจ้านายของเธอล่ะ
ผมเป็นสมาชิกของตระกูล Baskerville ผู้นำตระกูลคือเจ้านายคนเดียวของผม
เรียนรู้ได้ดีมาก ศพของมอนสเตอร์ที่เธอล่ามาเป็นของรางวัลที่มอบให้เธอเพียงผู้เดียว ในเมื่อเธอได้ที่หนึ่งของการสอบภาคปฏิบัติด้วย ฉันจะให้ในสิ่งที่เธอปรารถนา
กำลังรออยู่เลย ถ้าได้มันมาละก็เราก็จะได้ครบทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ผมอยากเข้าไปที่หอหมื่นตำราครับ หอสมุดหมื่นตำราคือห้องสมุดที่เป็นส่วนหนึ่งของปราสาทตระกูล Baskerville และมันยังเป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรด้วย
หอสมุดหมื่นตำรา เธอรู้ใช่ไหมว่ามันมีไว้สำหรับผู้นำตระกูลกับรองหัวหน้ากับทายาทที่มีสายเลือดโดยตรงเท่านั้น
ถ้าท่านไม่อนุญาตผมก็จะไม่เข้าไปครับ ดูเหมือนว่าต้องหาทางแอบเข้าไปเองแล้วสิ
ฉันอนุญาต ส่วนที่ลึกที่สุดของสมุดหอตำรา ฉันอยากให้เธออ่านวิชาดาบของ Baskerville เขี้ยวที่หกที่อยู่ในเขตหวงห้ามที่หกด้วย
วิชาดาบ Baskerville เขี้ยวที่หก ฮิวโก้ยอมให้ลูกนอกสมรสอ่านเขี้ยวที่หกแล้วหรอ ไม่เคยมีลูกนอกสมรสสกุลแวนไหนที่ได้เรียนรู้เกินเขี้ยวที่สี่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะสุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้เขี้ยวที่หกอยู่ดี นี้ฮิวโก้อยู่ในระดับเขี้ยวที่เจ็ด ในชีวิตก่อนของเรา ฮิวโก้อยู่ในระดับเขี้ยวที่9 เราไม่มีทางลืมเรื่องในชีวิตก่อนในฐานะลูกนอกสมรสได้ ในชีวิตนี้เราต้องก้าวข้ามฮิวโก้ให้ได้ เพราะเรากำลังจะได้ครอบครองตำราที่เป็นแก่นแท้ของตระกูล Baskerville แล้ว มันคือตำราที่ภายหลังถูกค้นพบว่าเขียนโดยผู้นำตระกูลคนแรกที่สามารถสังหารเจ็ดภัยพิบัติได้ แล้วคนที่จะมอบตำรานั้นแก่เรา ก็คือแกฮิวโก้เลอ Baskerville แกจะเป็นคนส่งมันให้ฉันเองกับมือ แล้วฉันจะรอดูนะ ขอให้โชคดี ขอบคุณครับ ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน แกไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำว่ากำลังจะส่งของที่มีคุณค่ามหาศาลให้แก่ฉัน ตอนที่9 สุนัขล่าเนื้อแห่งตระกูล Baskerville หอสมุดหมื่นตำรา ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้มาเห็นกับตาตัวเอง เพลงดาบสะบั้นกระดูก เพลงดาบเขี้ยวขย้ำ เพลงดาบเขี้ยวทะลวง สองเขี้ยวขย้ำเขี้ยวแห่งศาสตร์กลกวง มีแต่ตำราวิชาดาบทั้งนั้นเลย หนังสือวิชาดาบที่เราปรารถนาจะอ่าน ในชีวิตก่อนอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้ว ลูกนอกสมรสในตระกูล Baskerville ไม่อนุญาตให้เรียนเกินเขี้ยวที่สี่ได้ ไม่ว่าจะมีมานามากเท่าไหร่ก็ตาม เพื่อที่เด็กพวกนั้นจะไม่สามารถหันคมเขี้ยวเข้าหาคนเป็นทายาทโดยตรงได้ เพราะพวกนั้นคือผู้ที่จะเป็นเจ้านายในอนาคตได้ นั่นสินะ แต่การที่ฮิวโก้อนุญาตให้เราเรียนวิชาดาบเขี้ยวที่6ได้ มันคือความฝันในชีวิตที่แล้วของเราเลย ฮิวโก้คงพูดไปงั้นแหละมั้ง เขาคงไม่คิดว่าเด็กอายุ8ขวบจะจำได้หมดหรอกมั้ง ในชีวิตที่แล้วการเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆวิชาดาบตั้งแต่เขี้ยวที่1ถึงเขี้ยวที่4อย่างจริงจัง จนถึงจุดที่รวบรวมทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังเขี้ยวที่5ที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน หลังจากจบคมเขี้ยวที่4ต้องหยุดการไหลเวียนของมานา งี้นี่เองมิน่าใช้เขี้ยวที่5ไม่ได้สักที วิชาแห่งดาบตระกูล Baskerville แต่ละระดับวัดจากจำนวนเขี้ยว ระดับที่1คือเขี้ยวที่1ระดับ2คือเขี้ยวที่2หลังจากร่างคมเขี้ยวเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วประกายสีแดงจะปรากฏออกมา ฉันไม่สนเรื่องเขี้ยวที่6หรอก เพราะมันไม่ใช่เป้าหมายหลักที่เข้ามาหอสมุดตำรานี้ ที่เราต้องการคือระดับที่เหนือกว่านั้น
หืม นายน้อยบีเคอร์ จะไปแล้วเหรอครับ วิชาตำราดาบอยู่ด้านในสุดขอรับ ถ้าท่านลืมเอาตำราไปด้วย ให้เราไปเอาให้ไหมขอรับ
ฉันหมดธุระกับส่วนนี้แล้ว
เหรอครับ หากท่านต้องการท่านจะอยู่นานกว่านี้ก็ได้นะขอรับ
ก่อนจะไปฉันตั้งใจว่าจะอ่านตำราเล่มอื่นด้วย พวกนายทำหน้าที่ไปเถอะไม่ต้องห่วงหรอก
ตรงนั้นไม่มีอะไรนอกไปจากตำราทั่วไปนะ ถ้าเป็นฉันเลือกอ่านตำราที่อยู่ด้านในมากกว่า อาจเป็นเพราะว่าเขายังเด็กอยู่เลยไม่รู้เรื่อง
อยากคิดยังไงก็เชิญเลย พวกนั้นคงไม่รู้ว่าตำราประปาพวกนี้ มีสมบัติล้ำค่าซ่อนตัวอยู่ หืม เจอแล้ว นักล่าซ่อนเขี้ยว นักล่าซ่อนเขี้ยวเล่มนี้ใช่เลย ตำราพื้นฐานเขี้ยวเล่มที่หนึ่งไม่มีเด็กที่ไหนในตระกูลอ่าน เพราะหน้ากลางแต่ละหน้าของตำราถูกฉีกขาด ก็ไม่น่าแปลกใจหรอก เพราะอย่างนี้แหละถึงได้มาอยู่ในโซนไร้ประโยชน์ ทว่าเรารู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของตำราเล่มนี้ ก่อนการย้อนเวลา หน่วยหมาล่าเนื้อที่เราอยู่ด้วยกัน ได้เจอวัตถุโบราณในดันเจี้ยนบริเวณพรมแดนหุบเขาเลอลุตเอเลอนัว หนึ่งหน้าในตำราเพลงดาบของ Baskerville มันคือหน้าตำราที่ถูกฉีกออก หน้าตำราที่ถูกเขียนด้วยลายมือ Baskerville เมื่อฮิวโก้สังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสนใจ เขาได้รวบรวมคนเพื่อค้นหาตำราทุกเล่มที่อยู่ในหอสมุดหมื่นตำราที่ตรงกับหน้าที่ถูกฉีก และตำราเล่มนั้นก็มีชื่อว่านักล่าซ่อนเขี้ยว มันเป็นตำราที่ถูกเขียนโดยบรรพบุรุษตระกูล Baskerville มันบอกถึงวิธีก้าวไปสู่ Baskerville เขี้ยวที่10ตอนนั้นฮิวโก้หมกมุ่นอยู่กับเขี้ยวที่10มาก เขาปล่อยให้หมาล่าเนื้อทุกคนออกค้นหาตำราหกหน้าที่เหลือ จนเขามารู้ทีหลังว่าหกหน้าตำราที่เหลือซ่อนอยู่ในเขตแดนของเจ็ดมหาตระกูล เขาพร้อมทำสงครามกับตระกูลอื่นๆทันที ตอนนั้นเขาส่งหมาล่าเนื้อไปจัดการใครก็ตามที่พยายามขัดขืน หลังจากหมาล่าเนื้อหลายคนถูกสังเวยไป พวกเราก็รวบรวมหน้าตำราจนครบและส่งมอบให้ฮิวโก้ รางวัลที่ได้รับจากการทำภารกิจก็คือ ดีมาก เป็นชีวิตที่บัดซบจริงๆ ตอนนั้นเองทำให้ฮิวโก้ได้ก้าวข้ามเขี้ยวที่7ไปถึงเขี้ยวที่9ได้สำเร็จ โดยแลกมาซึ่งเลือดและชีวิตของเหล่าหมาล่าเนื้อที่ต้องสังเวยให้แก่เขา มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หมาล่าเนื้อที่หาหน้าตำรานั้นเจอคือฉันเอง ทว่าฉันไม่สามารถก้าวข้ามระดับเขี้ยวที่4ได้ เป็นเพราะฉันไม่เคยเห็นตำราต้นฉบับมาก่อน ก้าวแรกสู่เขี้ยวที่10มันคล้ายกับแก่นแท้ของเขี้ยวที่1ทันทีที่ดึงดาบออกมาจงใช้ความแน่วแน่ ตวัดดาบไปตามแนวโค้งและวิถีของดาบ และคาบทั้งหมดจะจบลงด้วยขีดจำกัดเดียวกัน แต่ถ้าเอาส่วนที่ฉีกออกมารวมกันแล้ว ในเนื้อหาที่ดูเหมือนจะเขียนมั่วๆ จะกลายเป็นปริศนาที่แสดงถึงศิลปะอันน่าอัศจรรย์ ทว่าเราสามารถแข็งแกร่งเหนือยิ่งกว่าชีวิตที่แล้วได้ ตอนอายุถึงแค่15น่าจะพอแล้วล่ะ นี่ฉันอ่านมาทั้งวันเลยเหรอ แต่อย่างน้อยก็ยังจำเนื้อตำราหน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายได้แล้ว สัมผัสถึงพวกอัศวินอารักษ์ไม่ได้ พวกนั้นคงไม่ได้อยู่แถวนี้สินะ ร่างกายที่เป็นเด็กแบบนี้ไปถึงเขี้ยวที่10ไม่ได้แน่ แต่เราก็พอไปถึงเขี้ยวที่5ได้อยู่ในชีวิตที่เราปรารถนามันมาโดยตลอด Baskerville เขี้ยวที่หนึ่ง เขี้ยวที่สอง เขี้ยวที่สาม เขี้ยวที่สี่ ชีวิตที่แล้วเรามีชีวิตอย่างน่าสมเพช ตอนนั้นเราใช้ออร่าระดับสูงได้จากการฝึกฝนมานาน แต่เราก็ไม่สามารถเรียนวิชาดาบที่เหมาะกับมันได้เลยแถมยังถูกเหยียดหยามจากพวกสายเลือดหลักด้วย เหตุผลเดียวที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามเขี้ยวที่ห้าได้ เพราะเราเป็นแค่ลูกนอกสมรส ฉันไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ยังอ่อนเกินไป แต่อย่างน้อยเราก็ใช้เขี้ยวที่ห้าได้แล้ว ความรู้สึกอันแสนอบอุ่นพุ่งออกมาจากหัวใจลามไปถึงต้นคอแทบสำลัก บีเคอร์แทบร้องไห้ออกมาด้วยความยินดีที่ตัวเองก้าวข้ามสู่เขี้ยวที่ห้าได้สำเร็จ ไม่มีดาบอยู่แถวนี้หรือไง ในประวัติศาสตร์แห่ง Baskerville หมาล่าเนื้อตัวน้อยมีเขี้ยวที่แหลมคมกว่าตัวอื่น และสักวันเขี้ยวนั้นจะขย้ำคอผู้เป็นเจ้าของ ในที่สุดก็ก้าวข้ามเขี้ยวที่ห้าได้แล้ว ถ้าตอนนี้เพิ่มมานาได้ละก็ ฉันก็จะอยู่ในระดับเดียวกับชีวิตก่อนการย้อนเวลา เรากักเก็บมานาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ดูเหมือนว่ามันจะเข้าสู่ระดับหนึ่งแล้วด้วย ระดับความเข้มข้นของออร่าแห่งผู้บรรลุ เราก้าวข้ามระดับผู้เชี่ยวชาญมาเป็นผู้บรรลุ เราก้าวข้ามระดับผู้เชี่ยวชาญมาเป็นผู้บรรลุระดับต่ำแล้วสินะ ชีวิตที่แล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ใช้เวลาตั้ง30 ปี ไม่เชื่อเลยว่าชีวิตใหม่เราจะทำได้ตั้งแต่อายุ8 ขวบ ผู้บรรลุวิชาดาบต่างจากผู้เชี่ยวชาญวิชาดาบอย่างสิ้นเชิง ออร่าที่หยาบกระด้างเปลี่ยนเป็นออร่าที่อ่อนโยน ความสามารถของมันหนาแน่นและยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างอิสระ ที่สำคัญวิชาดาบของเราในตอนนี้ยังเหนือกว่าวิชาดาบของเราก่อนย้อนเวลาซะอีก ไม่หยุดอยู่แค่นี้ต้องไปให้ถึงระดับเขี้ยวที่10 ศักยภาพของมันยังหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ เขี้ยวทะลวงที่เราเคยเรียนรู้มา อาจทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้เร็วแต่มันยังมีข้อจำกัดในการเติบโตที่ชัดเจน ถ้าเทียบกับนักล่าซ่อนเขี้ยว วิชาดาบอันสมบูรณ์แบบที่ใช้ได้ทั้งรุกและรับแถมยังเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด ถ้าเราเอาจริงละก็ เราสามารถเผชิญหน้ากับผู้ที่เป็นระดับบรรลุระดับกลางได้ โอกาสในการลอบสังหารคือ 100% โอกาสในการเผชิญหน้าโดยตรงคือ 50% แต่ปัญหาก็คือเราจะเปิดเผยเรื่องนี้กับฮิวโก้ยังไงดี เราไม่สามารถโชว์พลังมากไปหรือน้อยเกินไป เราแค่ต้องทำให้เขารู้สึกพอใจเท่านั้น จะได้มีเวลาแสวงผลประโยชน์จากเขาให้ได้มากที่สุด เท่านี้พวกฮิวโก้กับพวกหมาล่าก็ไม่มีโอกาสไปถึงระดับเขี้ยวที่10แล้ว มีเพียงแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น กะกะกะกลิ่นอะไรเนี่ย นายน้อยบีเคิลทำอะไรหรือขอรับ ขอโทษนะ ฉันวางแว่นขยายไว้บนหนังสือจนเผลอทำมันไหม้เลยอะ ถ้าพวกนายจะไปรายงานพ่อบ้านเดี๋ยวฉันจะช่วยพูดให้ด้วย ไม่ต้องถึงกับขอโทษหรอกครับนายน้อย เป็นความผิดของเราเองที่ไม่ระวังให้ดี แต่โล่งอกไปทีเพราะมันไม่อยู่ในโซนตำราไร้ประโยชน์ จริงด้วยหนังสือพวกนี้ไม่มีคุณค่าเอาซะเลย ว่าแต่พวกอัศวินยุ่งกับความขัดแย้งระหว่างตระกูลมอเรื่องเหมืองทับทิมไม่ใช่หรอ พวกนายไม่ต้องมาใส่ใจกับปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอก บางทีเราแกล้งลืมทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นดีไหมล่ะ ถ้านายน้อยยอมมองข้ามพวกเราก็ ถ้างั้นเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราก็แล้วกัน พวกนายคงกำลังยุ่งมากสินะ โทษทีที่ทำให้เสียเวลา ขอรับนายน้อย นายน้อยบีเคิลเป็นคนดีแฮะ นั่นสิ เขาคิดถึงหัวอกพวกข้ารับใช้ด้วย ช่างเป็นคนที่น่าเคารพจริงๆ